ก็วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นตัวที่วางเท้านะครับผมนะสำหรับเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับผมนะก็คนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกก็จะรู้กันนะครับผมนะว่าตัวนี้นะเป็นตัวที่วางเท้านะเพื่อทำให้เราได้เล่นอ่าได้ถนัดขึ้นนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะก็จะมีอ่าทั้งหมดสี่ระดับนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะครับผมนะ อ่าอันนี้จะเป็นแบบต่ำสุดนะครับผมจะประมาณนี้นะครับเวลา ปรับแบบต่ำนะครับผมนะก็ถ้าแบบสูงสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะอ่านี่แบบสูงสุดนะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะ อ่า ก็เป็นวัสดุก็จะเป็นโลหะเป็นเหล็กอย่างดีนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่าที่กันลื่นด้วยนะครับผมนะเพื่อวางเท้าได้สะดวกขึ้นนะครับผมนะ ก็พกพาง่ายนะสามารถพับเก็บได้ง่ายๆนะผมนะแค่นี้นะครับผมนะเก็บได้แล้วนะครับผมนะก็ที่วางเท้าเล่นกีตาร์คลาสสิกตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาอ่าตัวละ อ่าสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะซื้อไปลองใช้กันดูนะครับผมนะ ก็ท่านไหนสนใจอ่ากดสั่งสินค้าได้ที่ตะกร้าได้นะครับผม